ครับมื้อนี้มีโอกาสอันนี้เนาะก็สิมาถ่ายสวนผักการจัดการสวนผักของอิสราเอลให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ มาถ่ายการทำงานของพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับว่า มาถ่ายการตัดผักชีเนาะที่พี่น้องได้เห็นคือผักชีนะครับผักชีบ้านเฮานี่นะครับ ซึ่งอิสราเอลเขาก็ปลูกคือกันครับมาถ่ายการตัดแบบวิธีของอิสราเอลนะครับ ว่าเขาตัดเขาปลูกกันแบบใดนะครับ มาขอองค์ความรู้เพิ่นผู้เพิ่นได้มีโอกาสมาทำงานนะครับ อยู่ภาคการเกษตรประเทศอิสราเอลชมวิวกันเกษตร การเกษตรของต่างแดนเนาะครับ ว่าเขาปลูกเขาจัดการแบบใดกันเขาเฮ็ดการเกษตรไปฮอดไสกันแล้วเนาะอิสราเอลเขาก็จะบ่กินหากเนาะก็คือบ้านเฮาเนาะเขาจะปลูกเทื่อนึงก็สิตัดได้ประมาณอ้ายครับตัดได้ประมาณจักเทื่อน่ะประมาณอ้ายเพิ่นก็จะว่าประมาณสามรอบนะครับ การเพาะปลูกส่วนใหญ่เขาก็จะเพาะปลูกในโรงเรือนระบบปิดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อน สังเกตว่าจะมีผ้าลายเซ็ตสีดำๆคลุมไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิแสงแดดให้มันลดความร้อนนะครับถ้ามันร้อนผักก็สิใบไหม้เมื่อการตัดของเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละครับ ตัดแล้วก็สิประมาณตอก็สิประมาณนี้แหละครับ ตัดแล้วก็จะใส่กระซิมไว้ซิมไว้องค์ประกอบต่างๆเนาะมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตมันก็สิเขาเปิดปุ๋ยเปิดน้ำฉีดยาขึ้นก็สิประมาณ ซึ่งตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับก็สิประมาณเดือนหนึงนะครับก็จะได้ตัดใหม่สวนผักของเขาก็บ่ได้ปลูกผักสักอย่างเดียวนะครับพืชชนิดเดียวเขาก็จะปลูกเพาะปลูกพืชผักหลายชนิดเนาะเพื่อกระจายความเสี่ยงในเรื่องของราคาเรื่องของการจัดการเบิ่งสังเกตเบิ่งมีดอ้ายเพิ่นได้นะครับก็จะมีหลายเล่มใช้สำหรับตัดตูเชอรี่ตัดขึ้นทรายตัดผักชีตัดหยังหลายอย่างนะครับ ซึ่งก็จะใช้มีดแต่ละ <laughs> ชนิดเบิ่งให้ก็มีดแลมโบ้นะครับ ด้านหน้าเขียวก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายเนาะครับเชอรี่อิสราเอลจะเรียกเชอรี่มื้อนี้มีโอกาสอันดีแล้วก็มาสอบถามอ้ายเพิ่นเนาะผู้เพิ่นได้เฮ็ดงานคลุกคลีในการเริ่มต้นแต่เพิ่นได้เห็นตั้งแต่การเตรียมดิน การปลูกการฉีดยาการเก็บต่างๆเนาะมาเฮ็ดให้เขาแทบจะทุกขั้นตอนนะครับบ่ได้เฮ็ดแต่ขายบ่เฮ็ดอย่างเดียวคือการขายเนาะนี่นะครับ การทำงานของพี่น้องแรงงานไทยในภาคการเกษตรตัดแล้วก็ก็สิใส่กระซิม ตัดแล้วก็สิใส่กระซิมไว้นะครับ ประมาณ สี่สิบก็สิพันเลทนะครับสี่สิบกว่าซึ่งก็จะมีโรงแพ็ค อยู่ในโมชาบนะครับได้เห็นการปลูกการจัดการอย่างต่างๆเนาะซึ่ง เรื่องของโครงสร้างโรงเรือนเขาก็จะเฮ็ดสำเร็จรูปไว้แล้วนะครับเรื่องของระบบน้ำการเตรียมแปลงอิหยังต่างๆนะครับ ซึ่งพี่น้องแรงงานไทยเขาก็มาปลูก มาถอนหญ้ามาตัดมาฉีดยามาเก็บนะครับ แต่ป๋าคือ
พักได้นั่งทั้งหาก
มาสอบถามป๋าเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดงานรายวันรายเดือนรายปี เฮ็ดงานหนักตื่นแต่เช้าเฮ็ดงานให้เขานะครับว่า ถาม ยิ่งกว่ารายการแชร์เนาะ ว่านกเขาเพิ่นขันบ่ ปลาคอใหญ่เพิ่น ไว้ทวนน้ำโขงไปเมืองสิบสองปันนายังวางไข่ได้บ่นะครับถามนะครับว่า เขาปลูกพืชผักอย่างเนี้ยเนาะ เป็นแรงงานอยู่ประเทศอิสราเอลงานหนักบ่สภาพอากาศร้อนคือเขาว่าบ่เนาะคือว่า ความเป็นอยู่
บ่ฮ้อนนะครับเมื่อไรพาดัก
ความเป็นอยู่ที่พักที่เซาเป็นจั่งใดเนาะหรือว่าสุดท้ายหรือคนสนใจคือว่า ได้เงินดีคือเขาว่าบ่นะครับ คือผัวอีปุ่ม ว่าบ่ครับได้เงินดี
ก่อนสิมานะครับหมองที่เขาอบรมถามว่าไหวไหม ให้ถามใจเจ้าของดีๆครับ เจ้าของที่เขาถามว่าสู้ไม่สู้นั่นนะครับให้ตอบชัดๆเลย
ครับก็เป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งนะครับก็จะมาถือโอกาสทำงานต่างประเทศสัมผัสประสบการณ์ต่างแดนซึ่งบ้านเราก็ ทำการเกษตรอยู่แล้ว
บ้านเขาก็แย่
ทำการเกษตรอยู่แล้วก็ได้มีโอกาสมาเฮ็ด ต่างประเทศมาเบิ่ง สัมผัสประสบการณ์ เปิดหูเปิดตาเนาะครับเห็นการเกษตรของต่างประเทศ อาจจะไปประยุกต์ปรับใช้หรือว่า
มาที่นี่
จะจะไปต่อยอดหรือว่าไป
กุ้งไหมเราลวกกุ้ง
ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับปัจจัย
พริกเจ้า ต้มน่ะไปผัดอะ
ต่างๆนะครับ
แซ่บเลย
แล้วแต่บุคคลเนาะ
วางกระเป๋ากันดิ
สวัสดีครับ
วางกระเป๋ากัน ถึงเวลาที่
การปลูกการจัดการเขาอยู่ในป่าเริ่มตั้งขั้นตอนแรกทำป่า
ขั้นตอนแรกก็เตรียมดินตัว รับเขามาปั้นดินแต่ก่อน
เริ่มต้นเนาะเนื่องเขาเป็นเกษตร เขามีโครงสร้างโรงเรียนอย่างเขาไว้มีไว้เขาครบแล้วนะครับการตอนแรกคือ การเตรียมดิน การปั้นเตรียมดินคือกัน พอเตรียมดินวางสายน้ำหยดแล้วเขาก็สิอบแก๊สเนาะครับที่ผมได้เห็น อบแก๊สฆ่าเชื้อเมื่อเปลี่ยนเปลี่ยนพืชปลูก พออบแก๊สเตรียมดินเรียบร้อยแล้วก็สิ เขาก็สิสั่งเบี้ยพันธุ์มาปลูกนะครับ การ ปล่อยปุ๋ยปล่อยน้ำก็สิผ่านชุด อัตโนมัติ
อัตโนมือแล้วผสมปุ๋ย
อัตโนมือนะครับปาว่าการใส่ปุ๋ยใส่ถัง ซึ่งก็สิตั้งเวลาไว้ชุดควบคุมก็สิสามารถดูด ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ย ตามอายุของพืชต้นเล็กก็ให้น้อยต้นใหญ่ก็สิให้หลายนะครับเป็นเกษตรแบบแม่นยำเนาะเพราะว่าบ่มีปัจจัยภายนอกเข้ามาเสริม ป้องน้ำฝน พายุ หยังต่างๆเนาะครับ การเพาะปลูกในระบบปิดทำให้ พืชผักนะครับ อากาศหยังก็คงที่ปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยการเพาะปลูกด้วยดินทรายล้วนทำให้พืชผัก อากาศมันเอื้อต่อการเจริญเติบโตทำให้มันใหญ่เร็วนะครับการฉีดยาเพิ่นก็สิฉีดตอนแลงๆเพื่อว่ามันจะบ่ให้ใบมันไหม้นะครับเพราะว่าในช่วงตอนกลางวันอากาศมันร้อน เป็นเกษตรแบบจัดการนะครับตั้งแต่การเตรียมดินจนฮอด ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการขายเนาะถูกบีบบังคับด้วยสภาพอากาศภูมิประเทศเนาะครับเนื่องด้วยว่าประเทศมีสงครามกะ ทรัพยากรน้อยคนมีความสามัคคีกันทุกสิ่งทุกอย่างเลย
กิน พูดดินสวยๆเล็กๆกิน
ถึงทุกอย่างก็ออกมาดีนะครับ
มันได้ล้วนๆเลย
ไม่ว่าคนมีความสามัคคีกัน จึงก้าวผ่านได้แทบจะทุกเรื่องนะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ครับขอบคุณหลายๆครับ